ความจริงใจไม่มีค่าอะไรกับคนเลว เรื่องราวของทหารอเมริกา 5 นายที่ต้องทำภารกิจแปลกประหลาดด้วยการต้องเอาช้างไปส่งให้กับชนเผ่าซอกราว ในขณะที่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงสงครามเวียดนาม แถมหมู่บ้านซอกราวแห่งนี้กระดันอยู่ตะเข็บชายแดนความขัดแย้งทำให้ทหารดวงซวยทั้ง 5 ต้องปฏิบัติภารกิจด้วยความทุลักทุเลเพราะมีช้างเป็นภาระ แถมยังมีควานช้างที่เป็นเด็กตามมาด้วยอีกคนอ้าวก็นึกว่าจะได้มารบเพื่อประเทศชาติ แต่ดันต้องมารบเพื่อช้างซะงั้นโถชีวิต และเรื่องราวความทุลักทุเลของช้างและคนดวงซวยจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ ยุทธการช้างลอยฟ้า ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วย สมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมล มีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัด ยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที 5 วัน หากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่พ่อหนุ่มคนนี้ เขามีชื่อว่าผู้กองโดเยล เรียกสั้นๆว่าบักโด เขาเป็นนายทหารที่เคร่งในเรื่องระเบียบวินัย และเอาจริงเอาจังกับการทำงานเป็นอย่างมาก เพราะช่วงนี้อยู่ในสภาวะสงครามเวียดนาม และในตอนนี้บักโดก็กำลังจะเดินทางไปยังหมู่บ้านชาวเผ่าชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ตรงกลางระหว่างเวียดนามใต้และเวียดนามเหนือ เพื่อจะทำหน้าที่แทนผู้กองคนเก่าที่กำลังจะเกษียณ และในระหว่างทางพวกเวียดกงก็ยิงปืนขึ้นมาก่อกวนการบิน แต่บักโดก็ไม่ได้แสดงอาการความกลัวหรือตระหนกตกใจเลยสักนิดนั่นก็เพราะมันคือทหารหน่วยรบกรีนเบเร่ที่ทรนงองอาจและไม่เคยตื่นกลัวกับอะไรทั้งสิ้นแต่ทั้งที่ความจริงก็กลัวเหมือนกันเขาเรียกว่าเก็บอาการ และพอถึงที่หมายบักโดก็อ้วกแตกอ้วกแตนเพราะเมาเครื่องบิน แต่ก็ยังไม่ทันได้ส่างเมาจู่ๆทหารเวียดนามใต้ก็โผล่มาหาบักโด และบอกว่าจะพาบักโดไปยังหมู่บ้านซอกราวตามที่บักโดต้องการ จากนั้นบักโดกับทหารเวียดนามใต้ก็เร่งกันเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง แต่ทหารเวียดนามใต้พวกนี้ก็เดินขึ้นเขาเร็วอย่างกับจรวดและแซงบักโดแบบไม่เกรงอกเกรงใจ ความเป็นกรีนเบเร่ของมันเลยสักนิดทำให้บักโดที่โคตรจะเท่ต้องมานั่งหืดนั่งหอบเพราะเดินตามเจ้าถิ่นไม่ทันอ้าวกูก็นึกว่าเก่ง และอีกสักพักบักโดก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านซอกราว และจะได้ทำงานที่มันรักสักทีแต่พอบักโดมาเจอผู้กองเคฮิลเรียกสั้นๆว่าบักเคก็ทำให้มันต้องมึนงงเป็นอย่างมากเพราะตอนนี้บักเคกำลังยืนดูดน้ำเก๊กฮวยสูตรพิเศษกับชาวเผ่าพวกนี้อย่างสบายใจเฉิบแถมการแต่งตัวของบักเคก็ไม่ได้ดูเหมือนทหารที่พร้อมจะรบเลยสักนิดแต่บักโดก็ยังไม่ทันได้พูดอะไร บักเคก็บอกให้บักโดดูดน้ำหมักสูตรพิเศษให้หมดไหเพราะมันคือประเพณีการต้อนรับที่ใครมาที่นี่จะต้องทำแบบนี้กันหมดทุกคนลองดูดีของโคตรดี บักโดที่ยังงงไม่หายก็ต้องจำใจดูดจวบมวบสดแต่น้ำหมักสูตรพิเศษมันก็โคตรจะแรงจนทำให้บักโดต้องทำหน้าแบบนี้กูต้องการมะขามเปียกจากนั้นบักเคก็บอกกับบักโดว่าที่เราต้องแฝงตัวมาอยู่กับชาวบ้านก็เพราะต้องการจะได้ข่าวสารต่างๆของไอ้พวกเวียดกงก็คือทหารเวียดนามเหนือในสมัยนั้นจะถูกเรียกว่าเวียดกงและหน้าที่หลักที่จะต้องทำก็คือการผูกมิตรกับผู้คนเพื่อที่จะได้ข่าวสารสำคัญต่างๆส่งไปให้หน่วยเหนือ ถ้าไม่มีข้อมูลข่าวสารรบให้ตายก็ไม่มีทางชนะแต่บักโดที่กระหายสงครามและอยากจะลองวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาก็ไม่ค่อยจะเชื่อบักเคสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าบักเคจะมีประสบการณ์การรบมาอย่างโชกโชนก็ตามแก่แล้วก็เกษียณไปเดี๋ยวกูจะรับจบให้เองนั้นลงและอีกสักพักเหล่าเด็กๆมากมายก็พากันมาแห่รุมบักโดหน้าแปลกเพื่อจะมาขอขนมขบเคี้ยวตามประสาของเด็กน้อยหน้าเหมือนแต่บักโดก็ไม่ได้สนใจและหยิบช็อกโกแลตออกมาพร้อมกับบอกว่ากูมีแค่อันเดียวแล้วก็ไม่คิดจะแบ่งให้ใครด้วยแต่มันก็ต้องพลาดท่าให้กับเด็กเพราะไอเด็กคนนี้ก็โดนช็อกโกแลตในมือของบักโดและพากันวิ่งหนีไปหน้าตาเฉยทำให้บักโดโคตรจะงงเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเสียรู้ให้กับเด็กพวกนี้อับอายขายขี้หน้าจริงๆและในคืนนี้บักเคก็พาบักโดมาส่องดูข้าศึกเพื่อจะชี้ตำแหน่งที่ตั้งและความเคลื่อนไหวของทหารเวียดกงโดยที่หารู้ไม่ว่าตอนนี้กองกำลังทหารเวียดกงได้บุกเข้ามายังหมู่บ้านซอกราพอดิบพอดีซึ่งพวกมันก็รื้อค้นไปเรื่อยจนได้เจอกับห่อช็อกโกแลตที่เด็กหน้าเหมือนโดมาจากบักโดเมื่อกี้นี้แต่ชาวบ้านพวกนี้ก็ไม่มีข้อมูลอะไรของทหารมากันเลยสักนิดเพราะถึงแม้บักเคจะแฝงตัวอยู่ที่นี่มันก็ไม่เคยบอกอะไรกับชาวบ้านพวกนี้เลยสักนิดทำให้ทหารเวียดกงหงุดหงิดและสั่งสอนชาวบ้านพวกนี้ด้วยการสังหารช้างตัวสุดท้ายของหมู่บ้านที่มีไว้ใช้งานใช้การและก็เป็นสิ่งที่ทุกคนในเผ่านับถือเพราะมันเป็นสัตว์ประจำเผ่าและพอบักเคกับบักโดกลับมาก็เห็นว่าตอนนี้ชาวบ้านชาวช่องกำลังเศร้าโศกเสียใจกับการตายของช้างแต่ชาวบ้านพวกนี้ก็ไม่ได้คิดว่าพวกเวียดกงเป็นคนผิดและโทษมาที่บักโดว่าเป็นตัวซวยเพราะอยู่มาตั้งนานก็ไม่เคยเกิดเหตุอะไรแต่พอบักโดมาปุ๊บก็ทำให้หมู่บ้านนี้ต้องซวยปั๊บแบบนี้จะไม่ให้เรียกว่าตัวซวยได้ไงอ้าวมันโทษกูเฉยเลยบักเคที่กลัวว่าจะเสียงานเสียการและเสียมิตรภาพอันดีงามที่อุตส่าห์สร้างมาก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะหาช้างตัวใหม่มาให้ถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าจะหามาจากไหนก็ตามใครมันจะไปรู้วะแต่บักโดก็ไม่โอเคและไม่สนใจความรู้สึกของชาวบ้านพวกนี้เลยสักนิดเพราะมันคิดว่าไม่มีคนพวกนี้กองทัพก็สามารถเอาชนะผู้เวียดกงได้อยู่แล้วกูไม่งอแต่ถึงจะไม่งอก็ไม่มีประโยชน์เพราะตอนนี้บักโดยังไม่มีตำแหน่งอะไรเลยสักอย่างเนื่องจากบักเคยังเหลือเวลาอีก1อาทิตย์ก่อนที่จะเกษียณและมีตำแหน่งใหญ่กว่าบักโดที่เพิ่งจะมาเดี๋ยวกูสั่งขังแม่งเลยอ้าวอะไรวะจากนั้นบักเคและบักโดก็รีบเบิ่งกลับมาที่ฐานทัพก็จะมารายงานเรื่องช้างให้ผู้บังคับบัญชาฟังซึ่งผบ.ก็คิดว่าเราควรจะเอาช้างไปส่งมอบให้กับชาวเผ่าตามที่บักเคบอกจริงๆเพราะชาวเผ่าพวกนั้นยังมีความสำคัญในการสู้รบและก็เป็นสายข่าวที่ดีให้กับกองทัพมาโดยตลอดผบ.ก็เลยสั่งให้2ตัวนี้เปิดยุทธการส่งช้างคืนชาวบ้านโดยที่ให้กำลังพลเข้าร่วมภารกิจนี้เพิ่มอีก2นายเพราะมันเป็นภารกิจที่โคตรจะลับแต่2ตัวนี้ก็ยังไม่จบเพราะต่างคนต่างอยากจะได้ตำแหน่งหัวหน้าชุดปฏิบัติการในครั้งนี้ผบ.ที่รู้สึกเบื่อหน่ายก็ให้มันทั้งคู่เล่นคู่ขี้ทำให้บักโดที่ดวงดีกว่าได้รับตำแหน่งหัวหน้าชุดไปซะอย่างนั้นได้เวลากูเอาคืนและจากนั้นไอ้2ตัวนี้ก็พามาตามหาทหาร2นายตามที่ผบ.ให้ชื่อมาเมื่อกี้แต่พลทหารที่ชื่อแอดฟอร์ดเรียกสั้นๆว่าบักฟอร์ดก็ไม่ยอมออกมาจากกระโจมเพราะอีก7วันมันจะปลดประจำการก็เลยไม่อยากจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับอะไรทั้งนั้นบักโดเมื่อรู้แบบนั้นก็หงุดหงิดมันก็เลยโยนระเบิดที่ยังไม่ได้ดึงสลักใส่เข้าไปในกระโจมทำให้บักฟอร์ดตกใจ และวิ่งออกมาแบบใจหายใจคว่ำทันทีใครมันจะไม่วิ่งและคนที่สองก็คือพ่อหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าฟาลี่แต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นเราบักเคก็มาหาเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่มีชื่อว่าผู้กองภูซึ่งบักภูก็เป็นหัวหน้าส่งเสบียงที่มีความสามารถในการหาของต่างๆไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายบักภูก็หามาได้ทั้งนั้นบักเคก็เลยบอกว่ามึงจะต้องหาช้างให้กูหนึ่งเชือกตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาแต่บักภูก็บอกว่ากูไม่สามารถพามึงไปหาช้างได้เพราะกูได้ลาพักร้อนไปแล้ว5วันและในวันพรุ่งนี้กูจะไปนอนอาบแดดอยู่ที่ฮาวายไม่มีเวลาจะมาตามหาช้างให้มึงหรอกเอาไว้คราวหน้านะไอ้เพื่อน love แต่บักเคก็ไม่ยอมและบอกว่าถ้ามึงไม่พากูไปเอาช้างกูจะโทรไปหานายพลริชาร์ดว่ามึงน่ะแอบไปสแวกแก้กับเมียของเขาอ้าวมึงรู้ได้ยังไงวะบักภูก็เลยต้องยอมทิ้งวันลาเพื่อพาไอ้เพื่อน love ไปตามหาช้างเพราะกลัวว่าบักเคจะปากโป้งทั้งที่ความเป็นจริงบักภูมันเข้าใจผิดและคิดว่าเมียของนายพลคือลูกสาวไม่ใช่เมียก็เลยสแวกแก๊กแบบตายอดตายอยากไปหลายดอกของแบบนี้ใครก็ชอบและอีกสักพักบักภูก็พาไอ้สองตัวแสบมาที่ฟาร์มช้างซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามจนได้ช้างตัวบักควายมาหนึ่งตัวน้องมีชื่อว่าโบแท็กน้องเป็นช้างตัวเมียที่ไม่เคยผ่านการสแวกแก๊กมาก่อนแถมน้องโบก็ไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปื่อยเพราะมีควานช้างตัวน้อยที่ชื่อลินพ่วงมาด้วยแต่บักโดกับบักเคก็อยากจะได้แค่ช้างเนื่องจากไม่อยากจะมีภาระและต้องมาคอยดูแลเด็กกะโหลกกะลาคนนี้แต่หัวหน้าหมู่บ้านก็บอกว่าบ่ได้เพราะบักลินอยู่กับน้องโบมาตั้งแต่เกิดและมันทั้งคู่ก็ไม่ใช่คนหมู่บ้านนี้ซะด้วยฮามาจากเวียดนามเหนือนะเจ้าแมงอูกับเมืองใส่เฉยเลยซึ่งบักโดกับบักเคที่ไร้ทางเลือกก็เลยต้องจำใจพาน้องลินติดมาด้วยถึงแม้ว่าจะไม่อยากพาไปด้วยก็ตามหลายชั่วโมงผ่านไปไอ้พวกนี้ก็เดินทางมาถึงพิกัดเครื่องบินขนส่งที่วอไปสั่งว่าให้มารอตรงนี้แต่พอนักบินกับลูกเรือมาเจอกับช้างไอ้พวกนี้ก็บอกว่าให้ช้างขึ้นเครื่องบ่ได้เพราะมันอาจจะตื่นกลัวและทำให้ทุกคนตายห่ากันหมดเพราะเครื่องตกกูยังไม่อยากตายบักภูก็เลยหาทางแก้ปัญหาด้วยการจะวางยาสลบน้องโบแต่การที่จะวางยาสลบก็ต้องมีคนเอายาสอดเข้าไปในดักของน้องซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะทำบักเคก็เลยบอกกับบักโดว่ามึงกับกูต้องเป่ายิงโฉบเพื่อหาคนดวงซวยมาล้วงดักช้างเพราะถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ไปไหนกันสักทีและพอไอ้สองตัวนี้เป่ายิงโฉบบักโดก็ดันแพ้บักเคทำให้บักโดสุดเทียบต้องมาล้วงดักช้างซะอย่างนั้นแม่งเอ้ยกูได้เปิดสิงดักช้างจากนั้นน้องโบก็ขึ้นมาบนเครื่องพร้อมกับเอนตัวลงนอนจากฤทธิ์ของยาสลบแต่เครื่องบินก็ยังบินไปได้ไม่ไกลน้องโบก็ต้องรับยาสลบเพิ่มเพราะกลัวว่าจะตื่นกลางอากาศแต่ยาสลบมันก็แหกแตกจากการที่บักฟารี่ล้มทับใส่เมื่อกี้นี้ทำให้น้องโบที่เริ่มจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับและพยายามจะลุกขึ้นเครื่องบินก็เลยโอนเอ็นจนนักบินไม่สามารถบังคับเครื่องได้นักบินก็เลยสั่งให้ลูกเรือรีบเอาช้างตัวนี้ออกไปจากเครื่องเพราะไม่อย่างนั้นทุกคนจะตายห่ากันหมดกูไม่อยากจะมองโลกแต่พวกของบักเคก็ไม่ยอมและพยายามต่อสู้กับลูกเรือทำให้นักบินต้องยอมเอาเครื่องลงกลางป่ากลางเขาหาที่จอดได้ก็บุญและพอเครื่องบินจอดน้องโบก็รีบวิ่งตาลีตาเหลือกเพื่อจะออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดเพราะรู้สึกตื่นกลัวเป็นอย่างมากเกือบจะกลายเป็นช้างบินละกูซึ่งมันก็ทำให้นักบินได้โอกาสและรีบขับหนีออกไปจากตรงนี้เช่นกันทำให้ทหารดวงซวยทั้ง5นายถูกทิ้งแถมยังห่างไกลจากจุดหมายปลายทางถึง 150 ไมล์เรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ไกลสำหรับการเดินแต่บักภูก็ไม่อยากจะติดแงกอยู่ตรงนี้มันก็เลยวอลไปหาเพื่อนฝูงเพื่อให้ส่งอะไรก็ได้มารับมันออกไปทีแต่บักโดก็ไม่โอเคและยึดวอลของบักภูเพราะกลัวว่าการติดต่อสื่อสารจะเป็นการเปิดตำแหน่งให้ข้าศึกซึ่งบักฟอร์ดที่รู้ว่าสถานการณ์ไม่น่าจะปลอดภัยก็เลยต้องเล่นสายมูด้วยการสวดอะไรไปเรื่อยเพราะกลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้านแบบคนเป็นจะปลดอยู่แล้วทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะน้องลินที่เห็นว่าบักฟอร์ดงมงายเรื่องพวกนี้ก็เลยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มึงเห็นอีกาแสดงว่ามึงกำลังจะซวยแบบขั้นสุดและวิธีเดียวที่จะหายซวยก็คือมึงต้องหนีไปให้ไกลจากอีกาที่สุดเท่าที่มึงจะทำได้นะบักเปิกแม่งเอ้ยถ้ามันบินตามกูจะทำยังไงจากนั้น6คนดวงซวยกับช้างดวงซวยอีกตัวก็พากันเดินเนิบๆขึ้นไปทางเหนือเพราะตอนนี้ทางเลือกเดียวก็คือการเดินแต่ในขณะที่กำลังเดินทางพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้พวกชาวบ้านกำลังพยายามที่จะถอนตอไม้ออกจากนาแต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากมีกำลังไม่พอที่จะดึงมันออกน้องลินที่เห็นแบบนั้นก็รีบพาน้องโบตรงไปหาชาวบ้านและช่วยเหลือชาวบ้านพวกนี้ด้วยการให้น้องโบใช้พลังแรงช้างทำให้ตอไม้อันบักควายหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายซึ่งผลจากการช่วยก็ทำให้พวกเขาได้รถบรรทุกมา1คันเพราะมันก็คือรถของทหารที่ทิ้งไว้ให้ชาวบ้านพวกนี้ใช้งานแต่ชาวบ้านก็ไม่ได้ใช้เราไม่มีตังค์เติมน้ำมันทำให้กลุ่มคนดวงซวยพวกนี้ดีอกดีใจที่จะได้ไม่ต้องเดินให้เมื่อยขาและอีกสักพักพวกเขาก็เดินทางเข้ามาในเมืองเพราะรถคันนี้เริ่มจะมีปัญหาเนื่องจากไม่ได้ใช้งานมานานและในขณะที่กำลังซ่อมรถน้องโบก็เกิดอาการหิวเราไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันน้องก็เลยวิ่งตามรถขนกล้วยเพื่อจะเอากล้วยมากินให้หายหิวแต่มันก็ทำให้ประชาชนต้องแตกตื่นเพราะคิดว่าเจ้าช้างตัวนี้มันตกมันและกำลังพยายามจะไล่กระทืบคนทำให้คนส่งกล้วยต้องตาลีตาเหลือกจากการต้องมาปั่นจักรยานซอยยิกยิกเพราะไม่อยากจะโดนช้างไล่กระทืบกูไปทำอะไรให้มึงวะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองไม่พอใจและกลับมาวิ่งไล่น้องโบกับทหารพวกนี้แทนน้องลิงก็เลยต้องควบน้องโบซอยยิกยิกเพื่อจะหนีไปให้พ้นจากฝูงตีนชาวบ้านเพราะน้องโบก็ไม่อยากจะโดนกระทืบเหมือนกันกูไปแล้วเวลาต่อมาเราคนดวงซวยก็พากันเดินทางเพื่อจะขึ้นไปทางเหนือกันเหมือนเดิมแต่อุปสรรคมันก็พุ่งเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเพราะจู่ๆรถก็พังจะไม่สามารถที่จะขับไปต่อได้มีหนำซ้ำบักเคกับบักโดก็ทะเลาะกันแบบเอาเป็นเอาตายเพราะไม่ชอบขี้หน้ากันตั้งนานแล้วแต่จะทะเลาะกันไปก็เปล่าประโยชน์ไอ้สองตัวนี้ก็เลยเลิกทะเลาะกันและเปลี่ยนมาช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงกับชีวิตกันต่อดีและในขณะที่กำลังมึนงงจู่ๆเรือลำนี้ก็โผล่มานั่นแหละครับไอ้พวกนี้ก็เอาช้างมาขึ้นเรือเพราะมันคือเรือของคนเมกันที่มาหาผลประโยชน์จากสงครามแถมไอ้นี่ก็เป็นคนรู้จักของบักเคพอดีพอดีบักโดเมื่อรู้แบบนั้นก็กะจะล่องเรือสวนกระแสน้ำขึ้นเหนือเพื่อจะได้ไปให้ถึงฐานทัพและเอาช้างขึ้นเครื่องพร้อมกับวางยาสลบแบบเต็มแม็กเรื่องนี้จะได้จบลงสักทีง่ายๆแค่นี้เองแต่มันก็ต้องผิดแผนเพราะจู่ๆก็มีเรือของทหารเวียดกงตามหลังเรือของพวกเขามาติดๆพร้อมกับยิงปืนคอใส่เป็นชุดเป็นชุดทำให้เจ้าของเรือต้องตกใจและพยายามขับเรือแบบพริ้วไหวดังสายน้ำแต่ด้วยการขับโอนไปเอ็นมาก็ทำให้น้องโบมีอาการเมาเรือและอ้วกแตกอ้วกแตนซะอย่างนั้นช้างจะไม่ทนและในขณะที่ไอ้พวกนี้กำลังไล่ล่ากันบักภูก็วอลไปหาเพื่อนฝูงเพื่อให้ต่อสายไปยังหน่วยปืนใหญ่เพราะบักฟอร์ดเคยอยู่หน่วยปืนใหญ่และมีความสามารถในการหาพิกัดและชี้เป้าหมายได้อย่างแม่นยำและพอคำนวณเสร็จแล้วบักฟอร์ดก็รีบแจ้งพิกัดไปยังหน่วยปืนใหญ่พร้อมกับบอกว่าให้ยิงมาตามพิกัดก่อนหนึ่งนัดเพื่อเป็นการ mark ตำแหน่งซึ่งลูกกระสุนนัดแรกมันก็ดันตกมาอยู่ข้างๆเรือของตัวเองทำให้พวกเวียดกงที่เห็นต้องหัวเราะกากเพราะมันเกือบจะยิงกันเองตายต่อหน้าต่อตาแต่บักฟอร์ดก็ดันบอกว่า เป็นการยิงนัดแรกที่โคตรจะ perfect เพราะสิ่งที่มันต้องการก็คือรอเวลาให้เรือของพวกเวียดกงขับมาให้ถึงตำแหน่งเมื่อกี้และพอไอ้พวกนี้ใกล้จะถึงพิกัดบักฟอร์ดก็สั่งให้ยิงอีกรอบในตำแหน่งเดิมทำให้เรือของพวกเวียดกงเบิ่มทันทีโหรอทีหลังดังกว่าและอีกสักพักไอ้พวกนี้ก็ลงจากเรือเพราะคนขับเรือขี้เกียจไปส่งเนื่องจากเหนื่อยมาทั้งวันแม่งนึกจะทิ้งก็ทิ้งไอ้พวกนี้ก็เลยเดินเข้ามาในป่าเพื่อจะหาที่หลับที่นอนเพราะตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วเช้าวันต่อมาน้องลินก็แอบเข้ามาในหมู่บ้านซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นอนพักเมื่อคืนนางก็เพื่อจะมาสอบถามเส้นทางจะได้ไม่เดินทางแบบมั่วๆและไปเจอกับอะไรที่แปลกประหลาดแต่มันก็ทำให้น้องลินโดนทหารเวียดกงจับเพราะหมู่บ้านนี้มีทหารเวียดกงปกครองอยู่บักเคที่แอบส่องระยะไกลก็เห็นว่าน้องลินโดนจับตัวมันก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกทุกคนบักโดเมื่อรู้แบบนั้นก็บอกให้รีบหนีออกไปจากตรงนี้เพราะกลัวว่าน้องลินจะปากโป้งและบอกตำแหน่งที่ซ่อนจนทำให้ทุกคนตายห่ากันหมดแต่บักเคก็กลับไม่คิดแบบนั้นเพราะเขาเชื่อใจน้องลินบักเคก็เลยบอกว่ากูจะแอบเข้าไปชิงตัวน้องแต่บักโดก็ไม่สนแล้วบอกว่าจะพาช้างออกไปจากตรงนี้ก่อนที่พวกเวียดกงจะแห่กันมาใครจะไปช่วยก็ไปแต่กูไม่ไปละคนหนึ่งแต่ถึงบักโดจะไม่อยากเสี่ยงน้องโบหน้ามึนก็ไม่ได้สนใจแล้ววิ่งตรงเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อจะไปช่วยน้องลินซึ่งเป็นเจ้านายของมันโดยที่บักฟารีก็โคตรจะงงเพราะมันเพิ่งจะเคยขี่ช้างและพยายามบังคับให้น้องโบวิ่งไปอีกทางแต่น้องดันวิ่งเข้ามาหาตีนเฉยเลยตายกูตายแต่การวิ่งมาของน้องมันก็ทำให้บักเคกับบักภูได้จังหวะและเข้ามากระทืบทหารเวียดกงพวกนี้ได้อย่างง่ายดายนั่นแหละครับน้องลินก็ถูกช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัยแถมน้องยังบอกอีกว่ากูไม่ได้พูดอะไรเลยสักอย่างเพราะคนที่จะเป็นเพื่อนกันต้องมีความซื่อสัตย์นะจ๊ะเด็กเด้อถ้าไม่มีความจริงใจให้กันก็อย่ามารู้จักกับกูเลยทำให้บักโดที่ไม่เคยไว้ใจใครต้องตกตะลึงเติงเติงในความหนักแน่นของเด็กคนนี้มันก็เลยแพ้ใจน้องลินและยอมรับในตัวของน้องทันทีได้ใจกูไปเต็มๆนะไอเด็กเปรตเอานี่มึงชมกูใช่ไหมนี่เวลาต่อมากลุ่มคนดวงซวยกับช้างหนึ่งตัวก็เดินทางมาถึงฐานทัพที่พวกเขาคิดว่าน่าจะช่วยเขาได้แต่พอมาเจอผู้บังคับบัญชาผบ.ก็ดันบอกว่าภารกิจนี้ถูกยกเลิกเนื่องจากตอนนี้พวกเวทกงได้ยึดหมู่บ้านนั้นเอาไว้แล้วไม่ต้องไปและมีแต่ตีนทั้งนั้นแต่บักเคก็ไม่สนใจและบอกว่ากูจะโดเครื่องบินเพื่อจะพาน้องโบกับน้องลินไปส่งให้กับชาวเผ่าซอกกราวเหมือนเดิมบักโดเมื่อรู้แบบนั้นก็ไม่ห้ามแถมยังช่วยเสนอไอเดียเพราะตอนนี้อีโก้ของมันลดลงจนกลายมาเป็นคนที่รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแถมคนในทีมที่เหลือก็บอกว่าจะเอาด้วยเพราะอุตส่าห์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาหลายวันจะมายกเลิกกลางคันแบบนี้ได้ไงนั่นล่ะครับพอตกกลางเดึกไอ้พวกนี้ก็มาปลุกนักบินและหลอกว่านี่คือภารกิจลับที่ไม่สามารถบอกใครได้แม่งมารับอะไรตอนนี้คนกำลังหลับกำลังนอนจากนั้นไอ้พวกนี้ก็พาน้องโบมาขึ้นเครื่องโดยที่ให้น้องโบอยู่ในคอกซึ่งน้องโบก็ให้ความร่วมมือเพราะเคยมีประสบการณ์บินมาแล้วครั้งหนึ่งแค่นี้จิบจิบและพอถึงเวลาเครื่องบินก็บินมุ่งหน้าขึ้นเหนือทันทีแต่ในระหว่างทางปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานของพวกเวทกงก็ระดมยิงใส่เครื่องบินลำนี้เพราะแถวนี้พี่เวทกงยึดหมดแล้วแต่ด้วยประสบการณ์ของนักบินที่บินเล่นไปมาทุกวันทุกวันอย่างโชกโชนก็สามารถซิกแซกซิกแซกและหลบลูกกระสุนปืนได้แบบโคตรงงแต่การยิงต่อต้านมันก็มีโคตรจะเยอะทำให้เครื่องบินดวงซวยลำนี้โดนสะเก็ดลูกกระสุนปืนกลเล็กน้อยถึงปานกลางและพอบินมาจนใกล้กับที่หมายพวกเขาเริ่มปฏิบัติการกระโดดร่มจากนั้นก็ปล่อยให้น้องโบลงจากเครื่องเพื่อให้น้องร่อนลงพื้นแบบที่มีร่มชูชีพเหมือนกับการส่งเสบียงแต่เชือกกระตุกร่มของน้องก็ดันขาดซึ่งผลมาจากการที่โดนยิงต่อต้านเมื่อกี้แม่งเอ้ยเอากูมาฆ่าชัดๆแต่บักโดก็ไม่ยอมและกระโดดพุ่งดิ่งตามติดน้องโบ พร้อมกับกระตุกร่มให้น้องกลางอากาศทำให้ร่มอันบักควายกลางออกน้องโบก็เลยต้องเคลิบเคลิ้มแบบนี้กูนี่แหละช้างบินได้ตัวแรกของโลกพวกเวียดกงที่เห็นแบบนั้นก็โคตรจะงงเพราะตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเห็นช้างบินได้แบบนี้มาก่อนพวกมันก็เลยไม่ยิงและปล่อยให้ช้างกับทหารสุดแปลกพวกนั้นร่อนลงพื้นได้อย่างง่ายดายกูไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองซึ่งเหล่าทหารแปลกและน้องโบก็ร่อนมาลงตรงกลางหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านซอกราวดีอกดีใจเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีช้างลอยลงมาจากฟ้าแบบนี้ใครมันจะไปคิดแต่ดึงทุกคนจะลงได้อย่างปลอดภัยมันก็ยังมีคนดวงซวยอย่างบักฟอร์ดที่มาห้อยตองแต่งอยู่บนต้นไม้เพราะถูกลมพัดให้มาลงตรงนี้ช่วยกูด้วยแต่จู่ๆพวกทหารเวียดกงก็พากันแห่มาหาทหารอเมริกาที่มาโดดลงโดดร่มอะไรก็ไม่รู้ละเทอะทำให้ทุกคนโดนจับได้อย่างง่ายดายแต่บักฟอร์ดที่ห้อยตองแต่งอยู่บนต้นไม้ก็ไม่ยอมและหาทางกระเสือกกระสนลงมาจากต้นไม้เพื่อจะเข้าไปช่วยเหล่า my friend ที่โดนจับแต่จู่ๆอีกาตัวนี้ก็บินมาทำให้บักฟอร์ดตกใจเพราะจำได้ว่านกอีกาคือตัวที่ทำให้คนเจอต้องดวงซวยและคนที่น่าจะซวยก็คือมันตอนนี้อ้าวซวยและกูแต่ถึงบักฟอร์ดมันจะกลัวแค่ไหนมันก็เป็นห่วงเหล่า my friend มากกว่ามันก็เลยรัวปืนขึ้นฟ้าทำให้พวกเวียดกงตกใจทุกคนก็เลยเข้ามานัวเนียกันเพราะต่างคนต่างก็ตกใจไม่ต่างกันได้เวลาตะลุมบอลและนั่นแหละครับพวกเวียดกงที่กำลังเมินถูกทหารอเมริกาหน้าเมินพวกนี้กระทืบเพราะหนังเรื่องนี้สร้างโดยคนอเมริกาจะมาให้ทหารอเมริกาแพ้ได้ไงเขาเรียกว่าหนังอวยพวกเดียวกันเองนั่นแหละครับทหารเวียดกงพวกนี้ก็โดนรวบทำให้ชาวบ้านชาวช่องพออกพอใจที่ได้ช้างมาใช้งานใช้การโดยหารู้ไหมว่าในอนาคตทหารอเมริกาจะถอนทัพและเวียดนามเหนือจะเป็นฝ่ายชนะแต่ตอนนี้บักโดกับบักเคเป็นตัวเรียกตีนให้กับหมู่บ้านนี้อย่างสมบูรณ์จากนั้นบักเคก็กล่าวลาบักโดและบอกว่าโชคดีนะเพราะมึงจะต้องอยู่ที่นี่ต่อเพื่อรับแรงกระแทกกูไปแล้วซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงเพราะตอนจบหนังมันบอกแบบนั้นจบแล้วไปดีกว่าแล้วเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ